สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ มาแล้วจ้า สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เพชรแสงตะวัน เอ บี เจ มาแล้วจ้า มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องเล่าวของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะเว้าเรื่องเล่าวอีหลาน้อยเนาะพี่น้องเนาะเว้าเรื่องเล่าวพ่อโจนะคะ มาเว้าเรื่องเล่าวของพ่อโจ พ่อโจไปนอนถ่าเบิ่งอีหลาน้อย ไปนอนถ่าแนวใดนะคะก็มาเบิ่งว่าจริงๆแล้วบอสโจไปแสดงอยู่หลายทุกที่เนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะเป็น งานใดโดยส่วนใหญ่แล้วบอสโจสิทำการร้องเพลงการกุศลจะมีการออกแพร่เงินเนาะพี่น้องเนาะพาพระเอกออกแพร่เงินนะคะตรงนี้ก็คือแพร่เงินไปร้องเพลงไป เนาะนี่คือบอสโจนะคะบาดนี้ไปถึงหม่องหนึ่งบาดนี้ ไปเห็นนั่น เอฟ ซี นอนถ่าไหมพี่น้อง เพิ่นนอนเฮ็ดหยังจริงๆบอสโจนี่เอาเอาลองลองว่าเฮาไปเป็นบอสโจเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ บอสโจเราก็สิอยากฮู้เด้ว่า อันเฮือนซ่านบ้านซองก็มีอยู่แต่เป็นหยังคือมานอนอยู่นี่ประมาณนั้นแม่นบ่คะก็เป็นเรื่องเล่าที่เพิ่นจะมาชื่นชมอีหลาน้อยนั่นล่ะความหมายก็คือเพิ่นสิมาถาเบิ่งอีหลาน้อย แต่เพิ่นนอนเพิ่นนอนถ่าพี่น้องบอสโจก็เลยไปนอนถ่านำเพิ่นน่ะแหมพี่น้อง ไปนอนเบิ่งนอนเบิ่งอาการว่าเวลาเรานอนแล้วก็สิคิดไปนำเด้เนาะแล้วหลับตาทางมือแล้วก็ดิกอยู่เด้ฟังเพลงไปนำ คือเราก็สิอยากรู้ว่ามานอนอยู่ระหว่างตรงนี้นอนแล้วสิได้ยินแบบใด นอนหลับหรือบ่นะคะ บาดนี้เพราะแต่ว่า อีหลาน้อยใกล้สิออกมาอย่าลืมปลุกเด้อว่าซั่นเพิ่นบอกแอดมินเพิ่นนะคะเพิ่นก็นอนไปฟังไปว่าถ้าไป จริงๆก่อนหน้าสินอนเราก็สิถาม อัน ว่าพ่อบ้านเพิ่นเป็นหยังคือนอนนะคะอยู่บงศาสตร์ที่เรานอนเฮี้ยงเขาเจ้าอยู่นะ <laughs> บอสโจบอสโจไปนอนเฮี้ยง เอฟ ซี พี่น้อง เพิ่นก็เลยว่ามานอนถ่าอุ๋งอิ๋ง ถ้าอุ๋งอิ๋งออกค่อยสิลุกว่าซั่นประมาณนั้นเห็นบ่คะ บอสโจก็ไปนอนนำเพิ่น บาดแต่ว่าอีหลาน้อยสิมาแล้วเด้อว่าซั่นว่าบาดนี้ ปลุกเพิ่นลุกตึงตั้งขึ้นปลุกสู่ผู้สู่คนอยู่ละแวกนั้น บอสโจนี่บ่ธรรมดาอีหลีเด้อพี่น้องไปปลุกผู้นั้นปลุกผู้นี้ลุกอีหลาอุ๋งอิ๋งมาแล้วอุ๋งอิ๋งมาแล้วนะคะตาฮักตาแพงเด้อพี่น้อง บาดนี้ก็ได้ลุกขึ้นมานั่งขอหมอนั่งถ่าอันผู้นอนอยู่หั่นก็ลุกขึ้นมาเบิ่งคือกันพี่น้อง เป็นแต่อยากหัวว่ะ นี่คือพลัง เอฟ ซี อีหลีเด้ เพราะแต่ว่าอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งออกมาแล้วเท่านั้นน่ะลูกตึงตังแต่ละคนนอนอยู่ตรงใดก็ลูกบอสโจบอกมาแล้วมาแล้วพากันนั่งฟังขอหมอพี่น้อง ระหว่างช่วงที่เป็น วี ที อาร์ เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็นั่งฟังเงียบกิ๊บบรรยากาศ เงียบนั่งฟังอีหลาน้อยเว้าพี่น้อง เบิ่งดูพออีหลาน้อยออกมาก็ฮึกเหิมอีหลาน้อยออกมาบอสโจก็ทำหน้าที่ เอิ้นหรือเชิญอีหลาน้อย จากศิลปินรากหญ้าธิดาลำเพลินดาวรุ่งเลยทันทีนี่คือบอสโจ นะคะ เพิ่นบอกว่าจังไดแน่ผู้ใดจำได้เด้อแอดเพิ่นสิบอกให้ฟังเด้อ จากศิลปินรากหญ้า ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง มุ่งสู่สองรางวัลระดับประเทศเพิ่นว่าแม่นบ่พี่น้อง บอสโจเว้าม่วนเด้แม่นบ่คะ จากรางวัลคมชัดลึก ลูกทุ่งอวอร์ดเพิ่นว่าแม่นบ่พี่น้อง รางวัลลูกทุ่งขวัญใจมหาชน เออแล้วก็และรางวัลลูกทุ่ง ดาวรุ่งลูกทุ่งหญิงยอดเยี่ยม เว้นวรรคหน่อยหนึ่ง กับซิงเกิลใหม่ล่าสุด จากค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด เอิ้นฮักนางเอกน้อยอีหลาน้อยก็ออกมาทันทีแม่นบ่พี่น้อง <laughs> สุดยอดผู้คนก็ตื่นตาตื่นใจเด้พี่น้องนี่คือเอิ้นว่าเป็นคำเชิญ เอิ้นว่าเป็นการเชิญศิลปิน ที่บอกว่าเป็นการที่อัพยกย่องสุดๆหลายผู้หลายคนก็ตื่นตาตื่นใจหรือแอดเพี้ยนไปหนาเวทีคือกันซองแล้วอีหลาน้อยสิขึ้นมาตรงใดยังไง สุดยอดความเป็นบอสโจนะคะพออีหลาน้อยขึ้นมาเท่านั้นล่ะโอ้ยพี่น้องทั้งตบมือทั้งเฮเนาะพี่น้องเนาะนี่คือบรรยากาศหน้าเวทีอยากให้สู่คนสู่ท่านได้ไปสัมผัสเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือสิ่งที่แอดเพ่นนำมาฝากมาตอนมือนี้นะคะหากท่านใดเขามาฟังมาเบิงคลิปของแอดเพ่นนะคะก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แชร์ออกไปพิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวัน พิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวันภาษาไทยนะคะพี่น้อง เอ บี เจ ภาษาอังกฤษเด้อพี่น้องเด้อนั่นคือช่องของแอดเพนกดออกปั๊บโหลดนะคะ ช่วงนี้แอดเพนกำลังดุนหมื่น subscribe เด้อพี่น้องเด้อ เติมเต็มไหมแอดเพนได้ฮอดหมื่น subscribe ในเร็ววันเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะถ่ายคลิปกับมีบอสโจเพิ่นให้ความกรุณากับแอดเพนเพิ่นได้ฝากคลิปฝากฝากช่องให้กับแอดเพนเด้อพี่น้องเชิญติดตามรับชมนะคะเฮงๆปังๆสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี เอ บี เจ ห้อยท้ายก็ต้องพิมพ์ เอ บี เจ ก็ได้ มันจะขึ้นไม่เห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะแม่นละค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้วอืม
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรเป็นเพลงทั้งหมดเลยค่ะเนี่ย
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ A B C A B J
โอ้ยพี่ ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด หนึ่งแสน subscribe เร็วๆ